น้องลืนเขาเข้าตอนเช้านี่ค่ะนะข้าวหักอันนี้เป็นข้าวไร่ค่ะนะ ข้าวไร่แล้วก็จะกินกับเนื้อแดดเดียวทอด นะครับ เพราะว่าไม่มีไม่มีแม่สอนเนาะมันก็ต้องสอน ให้แกรู้จัก ทำมาหากินนะครับ เอาปังไปจะไปทอดเนื้อแดดเดียวเลย อันนั้นเอาหม้อค้างตั้งแล้วก็ใส่น้ำมันเอาน้ำมันเตาเก่าใส่ก่อนนะ ข้าวมุ่นเอาไว้ก่อนก็ได้ ข้าวเหนียวเหนียวเลยครับ มองให้เอาก็ใส่น้ำมันลงไป เนี่ยครับนี่คือข้าวไร่นะครับ คือแบบ เหนียวมากเหนียวนุ่มๆเลยครับ เนี่ยทอดเนื้อแดดเดียวนะครับ เนื้อแดดเดียวมันก็จะใส่เดี๋ยวทำเป็นแบบนี้ เอาห้างไฟก่อนแล้วก็มาทอดแล้วก็กินกับแจ่วปลาแหลกนะครับข้าวอุ่นๆตอนเช้าค่ะ
ไม่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปกินกันเนาะ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ มันชิวก็ได้หลักแล้วนะครับวันนี้มากินเนื้อแดดเดียวทอดนะครับ อ่าแล้วก็แจ่วปลาแหลกแล้วก็จะมี ข้าวไร่นะครับนี่ เมื่อกี้ น้องเดินเขาเป็นคนนึ่งข้าวนะครับแต่ว่าก็อร่อยแล้วก็มีปลาตุงอ่ะกินเลย มองไม่เห็น พี่ชาย พี่ชายเขา จะกินคนเดียว ของผม มีมี อืม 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 นี่ปลาภูเขาลง ข้าวเหนียวจับไปอยากอ่ะ มันก็ลืมบอกให้มาเปลี่ยนเอาหวานเขามา
มันก็วาง
ให้มันไม่หวานเจ้า
บางนะก็
หวานก็มีในอยู่ว่างทั้งหลวงหาที่
อืมหวานเท่าไหร่ไม่ของ หวานเท่าไหร่หายเมื่อ
เขาต้องไปหวาน
มันหลงชื่อมันมันปืนนั่นนะชื่อมันมันอันมันปืนนั่นนะ
อืมอืมอืม มันเอาขมห้อง ข้าวเหนียวไปใจเขาไร้ขาเอาข้าวมันไทยมาไง
มึงเขากินบางตั้งอ่ะ
อืม
ให้กำกำ
เขาไม่ได้หายไปหมด มาด้วย
ก่อนเราให้กอง
อืม อืมความนำในความอื่นอะไรนั่นไอ้ปังก็แล้วแล้ว
มาไปถึงหนึ่ง
<coughs> เขาทำกินของนายว่าหน่อยนึง เดี๋ยวมันเดี๋ยวละมันเดี๋ยวเคยตัว
เดี๋ยวรู้
ตัวของก้อนแล้วอ่ะ อืม ของแอปจ้องของเยอะกันเนาะ หืม
นู่นนั่นนั่นน่ะ
น้ำซุปน้ำซุปหน่อยก่อน <coughs> กินเลย มาก็เนาะ เวลาเอาขังไว้มันก็ร้องเวลาอย่างเงี้ยมันก็กลนนะฮะ เอาให้กับข้าวมันไม่กิน มันต้องกินมันมันกินแต่กับ อืม อืมปลาเนี่ยอร่อย หยุด แล้วค่อยกิน อืมมันกินแต่ข้าวมันกินแต่กลับไงมันไม่กินข้าว นคร อืม อืม ข้าวนึ่งเหนียวเหนียวฮะ
มันขาดมือ
อืม ไข่ปลาอืม Thank you เขาก็ไม่ช่วยกันเนาะ
เดี๋ยวเอาก่อนนะครับ
อืมเขาหุงแล้ว
อืม
อืม ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่ได้ยินมาร้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> สงสารก็จริงแต่ว่า มาก็คือมาแหละเนาะ มันก็ให้อาหารแบบ อุดมสมบูรณ์เต็มเอี่ยมนะครับเอานอนด้วย อิ่มเต็มทุกมื้อ เพียงแต่ว่ามัน คนเฉยๆเนี่ย ลงเลยลงลง หยุด ทำให้รู้เนี่ย หมอไปนอนก็ไปนอน ทำให้งงอะทำให้งงเขาไปนอนมันไม่งงมันนอน อืม เป็นรักสู้
มันไปเดี๋ยวเฮ็ดอะคลิปคลิปคลิปหลงมันน่ะ
เนาะ
จานมันเขาน่ะ
มีอีกหน่อยหลานนั่นเอาอะไรอ่ะไปนั่ง ยิบหางยิบหางมันมัน มันเมื่อวานยิบมันพัดทับตกดิน
ที่ว่ามันเอามือมันได้
อืมถ้ายิบมันถ้ายิบมันมันตกอย่าเถียง
มันตกร้อนตกแดด
จากเจ้าชอบหานะ
จีจ้ะ เจ็บหนังมากเลย แล้วมันถึงน้องมาอันเนี่ย
อืม ข้าวเหนียวดีไหมจะมาปัง เหนียวเปล่า
เนี่ย
ใครเป็นคนหนึ่ง ชาวลื่นเป็นคนหนึ่งเหนียวตลอดนะ <laughs> โอเคครับพี่น้องน้องมนต์ชีวิตก็ได้หนังแดนก็จะด่าพี่น้องไว้ก่อนนะครับนะครับลูกชายเขายงมากเลยดู มามามา อืม เอาดูค่ะ อืมเขาเคี่ยวกินแล้วเหรอ เดี๋ยวเข้าจานน้ำผักอันเนี้ยน้ำเนื้อเนี่ยไปให้มัน มาเลยมา โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเนาะผมจะลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ